สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำคุกกี้ที่น่าปั้นในโหมด PVP กัน อัปเดตล่าสุดนะครับ จะเป็น patch ของคุกกี้รสลูกอมมิ้นท์แล้วก็แยมสโตนนางฟ้าทะเลกับแบ็คเพร์ลนะครับ โอ้โห ชุดใหญ่มาก <laughs> อ่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าตัวไหนน่าปั้นบ้าง ไม่น่าปั้นบ้างครับ เหมือนเดิมเราจะไปกันทีละแถวเพื่อความเข้าใจง่าย ตัวแรกสุดนะครับ ป้าโฮลี่ โอ้โห คงไม่ต้องพูดเยอะ พูดกี่ครั้งมันก็ยังเก่งว่ะ ผมมองว่าเป็นตัวที่โคตรสำคัญเลย แล้วก็ตัดสินแพ้ชนะใน arena ได้เลยนะครับ เอาง่ายๆมันจำเป็นต้องใช้ในทุกทีม ยกเว้นแค่ทีมบางทีมที่เป็นทีมเฉพาะจริงๆนะครับ ดังนั้นด้วยความที่สำคัญขนาดนี้ยังไงมันก็ต้องปั้นนะครับทุกคนจำเป็นจริง เป็นตัวแท้งโนหนึ่งอะเปิดได้คุณปั้น ถัดมาพ่อดาร์กถึงแม้ว่าจะเป็น Ancient เป็นคุกกี้ที่หายากระดับสูงนะครับ แต่ด้วยตำแหน่งอะแนวหน้ามีเยอะมากทำให้ตัวเนี้ยไม่มีพื้นที่จะลง และ skill ก็ถือว่างันๆไปแล้ว คือมันแบบมันไม่ได้จำเป็นนะส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ปั้นนะครับ มาที่เพียวนิลา สำหรับเพียวเนี่ยเอาความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันเก่งว่ะ แต่คุณต้องลองสังเกตในช่วงนี้ให้ดีนะครับ ตัว heal ดีๆเนี่ยมีเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Snapdragon Rockstar Parfait Candy ใช่ไหมแล้วก็มีตัวใหม่อย่างลูกอมมิ้นไหนจะ BTS อีก โอ้โห เยอะแยะไปหมดทำให้เราอาจจะต้องมีการเลือกปั้น เพียวมันเก่งเว้ยแต่ว่ามันมีตัวที่เก่งกว่าแล้วก็ปั้นได้ง่ายกว่าอย่าง Snapdragon นะครับผมเชียร์ Snapdragon เพราะว่ามันเป็นอมตะด้วยท็อปปิ้งก็ทำง่ายและดาวเนี่ยหาได้เรื่อยๆเลยถูกไหมตัวถัดไปก็จะเป็นพวกอาพาเฟ่ล็อกสตาร์พวกนี้ก็สลับกันไปนะครับในแต่ละทีม ถัดมาแก้วมังกรอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเป็นทั้งตัวแท้งก็ว่าได้แล้วก็เป็นตัว damage อีกหนึ่งตัวที่โคตรโกงในช่วงนี้ไปได้เกือบจะทุกทีมเช่นเดียวกันแล้วก็เมื่อไปกับ Snapdragon เนี่ยจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นคือแบบโอ้โหยิ่ง buff กันทั้งคู่แม่งอย่างโกงอะ <laughs> ยังไงก็ต้องปั้นนะครับ ถัดมานางฟ้าทะเล ตัวนี้ต้องพูดข้อมูลลงลึกประมาณหนึ่งมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับเอาเป็นตัวพื้นฐานก่อนที่ยังไม่ได้มีการทำแยมสโตนนะครับถ้าเป็นตัวพื้นฐานเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยน่าเล่นคือ skill มันงันๆเว้ยแต่พอทำแยมสโตนแล้วเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นจริงครับแต่มีข้อเสียและข้อเสียค่อนข้างจะเยอะมากสำหรับตัวนี้นะครับอันดับแรกคือ มันทำ Yamstone ค่อนข้างจะยากทรัพยากรใช้โคตรสูงจากที่ดูๆมาเนี่ยหลายคนไม่ปั้นเพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณถ้าคุณเติมนะหมดเยอะหรือถ้าจะเก็บจริงใช้เวลานานมากแล้วก็มีข้อเสียในเรื่องของ skill เขา ไม่ได้มีการหลบหลีกเหมือนกับพวก Black Pearl หรือว่าแสงจันทร์ที่แบบเวลาฝั่งตรงข้ามทำ damage ใส่เราเราจะมีการหนีแบบนี้คือมันหนีไม่ได้มันโดนเต็มๆถูกไหมเราก็จะเสียตรงนี้ไปแล้วก็จะมีในเรื่องของความบางของตัวเขาเองนะครับพลังชีวิตก็ไม่ได้เยอะมากดังนั้นทน damage ก็ไม่ค่อยได้เล่นยากมากนะครับตัวนี้ โดยส่วนตัวผมมองว่าในช่วงนี้ยังไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นว่ะแต่ถ้าเริ่มมีการทำ Yamstone ในระดับที่สูงมากๆจริงๆแล้วเริ่มเห็นว่าเป็น meta เราค่อยกลับไปปั้นมันก็ยังไม่เสียหายนะครับณเวลานี้เก็บทรัพยากรไว้ก่อนใจเย็นๆมีเวลาอยู่ก็ยังไม่แนะนำนะครับ มาที่ราชินีน้ำแข็งถึงแม้ว่า patch นี้ซอเบจะเริ่มกลับมาเก่งตั้งแต่ season ก่อนใช่ไหมแต่ตัวนี้มันไม่ได้กลับมาด้วยว่ะ ดังนั้นผมไม่แนะนำให้ปั้นนะครับทีมแช่แข็งต้องยอมรับว่าหายไปเลย มาที่ Black Pearl ตัวนี้แหละมีประเด็นในหลายๆส่วนนะครับเอา skill พื้นฐานก่อนด้วยตัวของเขาเองที่ไม่ได้ทำ Yamstone เนี่ยผมมองว่าก็เก่งอยู่แล้วนะครับ skill ค่อนข้างดีมีการหลบหนีและ damage ก็แรงครบเครื่องมันถือว่าใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรมากแต่พอมี Yamstone คือมันครบเครื่องมากขึ้น skill ของไอ้ buff ผู้นำเนี่ยแม่งเจ๋งนะครับ skill โอเคเลยแล้วพอเป็น Yamstone มันค่อนข้าง ดีขึ้นชัดเจนถ้าเทียบกับนางฟ้าทะเลแล้วคือดีกว่ามากแล้วก็ไปได้กับหลายๆทีมมากกว่าถูกไหมดังนั้นตัวนี้ค่อนข้างจะน่าปั้นมีความเป็นที่นิยมใน rank ระดับสูงนะครับยิ่งเป็น top ที่เห็นมานะใน top 100ในหลายเซิร์ฟนะครับแม่งใช้กันเยอะแล้ว อนาคตเนี่ยน่าจะ meta แน่นอนนะครับตัวนี้เตรียมทรัพยากรได้เลยแนะนำให้ปั้นนะครับ แสงจันทร์คงไม่ต้องพูดเยอะเป็นตัวที่เล่นง่ายอเนกประสงค์แล้วก็ damage แรงมีการหลบหลีก skill ได้ผมแนะนำให้ปั้นเลยเหมาะกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าคือถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกนะครับแล้วคุณมีแสงจันทร์เนี่ยแค่จับแสงจันทร์ไปใส่ทีมแล้วก็มีตัวแท้งสักหนึ่งตัวมีตัว damage คู่เขาหนึ่งตัวแค่นั้นก็คือจบแล้วได้ทีมดีๆมาใช้แม่งเก่งมาก คอตเต็ดอันนี้ตัดทิ้งไปเลยไม่น่าเล่นนะครับมาที่ซอเบซอเบเป็นตัวที่โอเคมากๆอีกหนึ่งตัวณเวลานี้เว้ยด้วย skill เขามีการซ้อนทับความเสียหายแล้วก็ลดความเร็วการโจมตีของฝั่งตรงข้ามใช่ไหมแล้ว damage เขาเองก็แรงมากครับตัวแก้ทางก็มีแค่ไม่กี่ตัวที่แก้ทางได้แบบ 100% จริงๆจะเป็นแค่สมุนไพรซึ่งสมุนไพรมันก็ไม่ค่อยได้เป็นที่นิยมอะไรขนาดนั้นนะครับทำให้ ซอเบเนี่ยโคตรเก่งโคตรเก่งในช่วงเวลานี้เลยแก้ทางซีรอนได้แก้ทางนู่นนี่นั่นได้ดังนั้นปั้นนะครับ หอยข้าม สตาร์ดัสเป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่าแบบมันน่าปั้นมากเช่นเดียวกันคือ damage เขาแรงจริงแล้วก็มี buff หลับไหลซึ่งแม่งสำคัญนะในหลายๆทีมเนี่ยก็หยิบมาใส่กันแล้วมันก็อเนกประสงค์อะจับใส่นู่นก็ได้จับใส่นี้ก็ได้ท็อปปิ้งก็ทำไม่ยากจนเกินไปมีหลบหลีก skill ด้วยดังนั้นตัวนี้ผมมองว่าจำเป็นอีกหนึ่งตัวนะ แคปไซซินตัวนี้ถึงแม้ว่าจะมีตัวแท้งเยอะนะครับมันอาจจะไม่ใช่เบอร์ต้นๆเว้ยแต่ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่แย่มันจะเป็นตัวที่แบบ ถึงแม้จะไม่ใช่เบอร์1เบอร์2แต่มันก็เป็นเบอร์3เบอร์4ไม่เกินเบอร์5ประมาณนี้ในความเก่งกาจเอาง่ายๆถ้าคุณมีป้าแล้วแล้วคุณไม่มีตัวแท้งดีตัวอื่นไม่มีมังกรไม่มีซีรอนแคนดี้อะไรพวกนี้ไอตัวนี้จับไปใส่แทนก่อนได้นะครับถือว่าเก่งนะ Shining Glitter ตัวนี้ผมพูดไว้ตั้งแต่ซีซั่นก่อนเลยเว้ยว่ามันจะเริ่มมาฮิตในช่วงของกลางซีซั่นก่อนจนถึงต้นซีซั่นเนี้ยแล้วมันก็เป็นจริงนะครับมันมาในทีม2แท้งทีม1แท้งเริ่มระบาดเยอะในทีมที่ต้องเน้นการดึงเกมไปนานๆเนี่ยมันจะเริ่มโหดมากเว้ยดังนั้นผมมองว่าปั้นได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัว damage ที่ตุ้มต้ามอะไรขนาดนั้นแต่มันโอเคนะ ถัดมานะครับไปที่ตัว epic บ้างน้ำหมึกแคนดี้อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะโคตรเจ๋งโคตรเทพถึงแม้ว่าจะไปได้แค่ทีมบ้าพลังแต่มันครบเครื่องจริงๆนะครับยังไงก็ได้ใช้อ่ะเป็นตัว epic ที่แบบคุ้มค่าแก่การทำ candy นะครับ แถวนี้ ผมมองว่าไม่น่าปั้นสักตัวเลยนะครับเราขออนุญาตข้ามไปเลย แถวนี้ มีประมาณ2ตัวมานี่ครับโอ้โหซีรอนแคนดี้ต้องพูดถึงเลยเป็นโคตร meta อีกหนึ่งตัวมันเจ๋งจริงนะครับแค่คุณทำ candy บวก10ได้คุณจะได้ปีศาจซุปเปอร์ไซย่าของตาแก่คนนี้มาแบกทีมนะครับไปได้กับ ทีมซอเบทีมสตาร์ดัสทีมแสงจันทร์ขอแค่มีซีรอนแล้วแบบให้ combo มันสำเร็จเนี่ยมันก็ถือว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะ เก่งมาก ถัดไปพาเฟ่แคนดี้นะครับอันนี้ก็โคตรเก่งเช่นเดียวกันเป็นตัว heal ที่ผมมองว่าสามารถทดแทนหลายๆตัวได้เลยไม่ว่าจะเป็น Snapdragon ถ้าคุณต้องการความแรงในการ heal เนี่ยพาเฟ่กินขาดนะพาเฟ่ heal แรงมากเพราะว่าดาวมันเป็นตัวที่อยู่มานานแล้วดาวจะค่อนข้างสูงกันแล้วมันก็มี buff หลายๆด้านที่โอเคคือถ้าไปเป็นทีม heal คู่อ่ะมันจะยิ่ง heal เต็มหลอดเรื่อยๆใช่ไหมมันจะเปลี่ยนตรงนั้นด้วยกลายไปเป็นโล่นะครับก็คือสลับใช้กับ Snap ได้ขึ้นอยู่กับทีมว่าเหมาะกับทีมไหนหรือบางทีเนี่ยอาจจะไปคู่กันเลยก็ได้นะครับ แถวนี้เหรอ แถวนี้รู้สึกจะมี วายถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเจอแล้ว แต่ผมมองว่าเป็นเพียงตัวแท้งตัวเดียวนะครับ ที่สามารถทดแทนป้าโฮลี่ได้ คือสมมติถ้าคุณไม่มีป้าเนี่ยวายพอจะใส่ไปสลับได้ แต่ถ้ามีป้าแล้วไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็กัปตันคาเวีย คาเวียจะเป็นตัวในทีมเฉพาะอย่างทีมบ้าพลัง ซึ่งสำคัญมากเรียกได้ว่าเป็นตัว run combo แล้วก็ขาดไม่ได้ถ้าใครที่ใช้ทีมบ้าพลังอยู่ ยังไงก็ต้องใช้นะครับ เพราะว่าทีมมันเป็นที่นิยมแล้วก็ ซีซั่นนี้มันจะได้ buff ของคุกกี้ประจำซีซั่นใช่ไหมรู้สึกจะมีลูกอมมิ้นท์คาเวียร์แล้วก็ฉลามนะครับทำให้มันเก่งขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ดูอเนกประสงค์ดีปั้นไว้ก็ไม่เสียหายนะ ที่เหลือข้ามนะครับ อันนี้ก็ข้าม อันนี้ฉลามเนี่ยเอาตามตรงก็เจออยู่บ้าง จะเจอในทีมแก้ทางซีรอน แต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยน่าปั้นขนาดนั้นว่ะ เฉยๆ ใช้คำว่าเฉยๆนะครับ ไม่แนะนำเท่าไหร่ ที่เหลือก็ข้ามไปเลย แถวนี้มีหนึ่งตัว สมุนไพร แน่นอนว่าซอเบมันระบาดใช่ไหมทำให้สมุนไพรเนี่ยก็อาจจะกลับมาในหลายๆทีม แต่ส่วนใหญ่จะเอาไว้แค่แก้ทางซอเบเป็นหลักนะครับ เราปั้นไว้เป็นทางเลือกของเราพอ คือถ้าเราไม่ได้แบบอยากจะเสียทรัพยากรจริงๆ เวลาเจอทีมซอเบกดรีหนีก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาปั้นถูกไหม แต่ถ้าใครเหลือๆทรัพยากรเยอะแล้วจะปั้นไว้ก็ไม่เสียหายเหมือนกันนะครับ ข้ามไปเลย แถวนี้ จริงๆมิลกี้เวย์เนี่ยมันก็น่าปั้นแหละในทีมบ้าพลัง แต่ผมมองว่าทีมบ้าพลังมันค่อนข้างจะมีหลากหลายรูปแบบมากขึ้นในช่วงนี้ มันอาจจะไม่ต้องใช้มิลกี้ก็ได้ไง ดังนั้นถ้าจะปั้นแค่ใส่ในทีมบ้าพลัง ผมว่าไม่ต้องปั้นก็ได้นะ ไปตัวอื่นดีกว่า <laughs> แถวนี้ข้ามเลย หลังๆนี้จะเริ่มข้ามแล้ว อันนี้ก็ข้ามนะครับ อันนี้มีโดนัทอวกาศ อันนี้ก็จะอยู่ในทีมบ้าพลังเช่นเดียวกัน แล้วดันเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยมีตัวแทนได้ คือไม่ว่าจะเป็นบ้าพลังมิลกี้ บ้าพลังซีรอน แค่เอาตัวนี้ใส่ไปคู่กับตัวนั้นๆนะครับ ก็ถือว่า combo run เสร็จสมบูรณ์แน่นอน ตัวนี้ผมมองว่ายังคงปั้นได้อยู่นะ บูพายเอาตามตรงบูพายก็เป็นตัว damage ที่ดีแหละ แต่ มันมีข้อเสียหลายอย่างว่ะ ด้วย skill ด้วยอะไรพวกนี้มันมีตัวที่ดีกว่า ดังนั้นอย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งไปปั้นเลย แถวนี้อ๋อไม่มีนะครับ แถวนี้ข้ามได้ข้าม แถวนี้ก็ข้ามได้ข้ามเช่นเดียวกันนะครับ มานี่ดีกว่า แถวของตัวใหม่ๆ <laughs> ล็อกสตาร์ครับ โอ้เป็นตัวที่แบบโคตรเจ๋งโคตรไม่น่าผิดหวังที่เราได้สุ่มมันนะคือมันคุ้มค่าจริงเว้ย เป็นตัว heal ที่ตอนแรกผมมองว่าไม่เก่งนะทำไปทำมามันโคตรเก่งเลยว่ะ มีอังกอร์ซึ่งมันทำให้ทีมบางทีมเนี่ยพลิกกลับไปชนะได้เลย จากที่จะแพ้ และไอ้ตัวเนี้ยตายมันกลายเป็นว่าเลือดเราเต็มหลอดถูกไหมพลิกเกมได้ดีมากนะครับ เปิดได้ปั้น ลูกอมมิ้นเอาตามตรง เป็นตัวที่น่าสนใจและ skill ค่อนข้างจะคล้ายกับ Snapdragon แต่มันก็ยังมีจุดเสียในหลายด้านคือมันไม่ได้เป็นอมตะนะครับ แล้วก็ buff มันเองก็ไม่ได้ดีขนาดที่ว่าไปทดแทนตัวเก่าๆ คือตัวเก่าอ่ะมันเก่งอยู่แล้วเว้ย เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเปิดมันมาแทน ซึ่งมันก็ไม่ได้เก่งกว่าตัวเก่าถูกไหม เราไม่ต้องเสียทรัพยากรนะครับ เก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่า ยกเว้น ในช่วงหลังจากนี้อาจจะมีทีม meta ใหม่มา อาจจะมีธาตุน้ำมาในอนาคตแล้วถ้าเกิดว่ามันน่าปั้นเนี่ย เราก็ค่อยไปไล่เก็บมันทีหลัง ไม่แบบไม่เสียหายอะไรใช่ไหมแบ็คเลมอนเนตไม่น่าปั้นนะครับ เอาตามตรงเลย มานี่ Snapdragon โอ้โห ผมมองว่าเป็นตัวที่โคตรเก่งจัดๆอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวที่ปั้นง่าย ขอแค่คุณอัพวิจัยมีผลึกน้ำตาลไปแลก เป็นอมตะการ stun ได้ชั่วครู่ใช่ไหมแล้วก็มีการ buff ลดความเสียหายลด debuff โอ้จบเปิดได้คุณปั้น เอางี้ดีกว่า ไม่พูดเยอะ ส่วน BTS เนี่ยผมว่าจะเลิกพูดแล้ว ถามว่าเก่งไหม BTS เป็นตัวที่เก่งนะครับ แต่ในอนาคตถัดไปยังไง คนที่อาจจะได้มาฟังในคลิปนี้ในอนาคตนะครับ ก็ไม่มีทางเปิดได้แล้ว เพราะว่า เป็นตัวที่เรียกได้ว่าตัว collabo มันจะไม่มีอีกแล้วอะดังนั้นพูดไปก็เพื่อนๆบางคนอาจจะปั้นไม่ได้นะ แต่มันเก่งนะ มันเก่งแต่ในช่วงนี้จะมีตัวที่เก่งกว่าดังนั้น เราไม่แนะนำให้ปั้น BTS แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเกรด rare common ไม่มีตัวไหนน่าสนใจคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ที่ ผมแนะนำให้ปั้นแน่นอนเลยจะเป็นป้าโฮลี่เนี่ยยังไงก็ต้องปั้นว่ะส่วนตัว damage ค่อนข้างจะ หลากหลายมากก็ลองเลือกใช้ให้เหมาะกับทีมของคุณ แสงจันทร์แบ็คเพิร์ลสตาร์ดัสซอเบเนี่ยหรือจะเป็นมังกรก็ได้เลือกเอาที่ว่าเราจะชอบสไตล์ไหนนะครับ แล้วก็ตัว heal ผมเชียร์ Snapdragon Rockstar แล้วก็พาเฟ่3ตัวนี้นะ ใครมีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วันนี้มีประมาณนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ